สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลุกเจ้าถั่วเขียวนี่เจ้าถั่วเขียวนะ ให้มาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนอนมานานนะ ไป ไปลือกันเลย มา มาลือเสร็จแล้ว ลากออกมาเลย โอ้โห ดูดูดูสภาพฝุ่นเกาะคือคัง โอ้โห มามามาเช็คกันหน่อย เช็คระบบกันหน่อย โอ้อย่างนิ่ม ตายห่า ดูน้ำมันเนี่ย น้ำมันก็หมด เออ อีจาง อย่างหลังก็นิ่ม เป่าปลากันเลย โอ้ยักษ์ใหญ่เต็มไปหมด อุตาย เอาเติมมันกันหน่อย เราต้องให้เขากินน้ำมันก่อนเขาจะฟื้นคืนชีพได้เอามาดูกากันหน่อย น้ำมันไหลเปล่าเอาเทใครถ้าน้ำมันไหลก็โอเค ไหนมาลองสตาร์ทกันหน่อยดิ เฮ้ย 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 ติดแล้วเว้ย เออ ติดแล้ว โอ้โห ยังดีนะเครื่องมันยังฟิตอยู่อะ ไฟหน้า ไฟหน้า ไฟอ๋อไฟหน้ายังแจ่มอยู่ ไฟท้าย โอ้ ไฟท้ายก็ติด โอ้โห คันนี้แค่จอดเฉยๆนะครับ โอ้โห จอดอย่างเดียวได้ขี่ไปเลย ดูดูนะเบาะเบอะดูดำคลักไปหมด มา มาเติมลมกันก่อนเลย โอเค ล่างเลยละ เอาลุย ขอทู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 ตักหน่อย ทูทูตักหน่อย ทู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 ตักหน่อยเนอะ อ่ะก็ดูกันไปแบบเร็วๆเลยนะ ถูกันเร็วๆไปเลย นี่นะ ล้างเสร็จแล้วฉีดน้ำขัดขัดตักหน่อยนะ มาล้างเสร็จก็ลุ้นออกมาตากแดดตักหน่อย เออตากแดดสักหน่อย มามาดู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 พอล้างเสร็จเป็นไง แวบ แวบไปละโอ้โถเอ้ยเงาวาบนี่บางคนแตกอายเขาด้วยเออทะเบียนสวยเนี่ยตดแปดแปดแปดนะ เออ ฮะพอล้างแล้วเป็นไง แวบไปละดูตะกาเนี่ยหายนี่เขืองเลยเนี่ย นี่เป็นไงพอล้างแล้วไงแวบ มาเช็ดกันต่ออีกสักหน่อยให้มันแห้งมันแห้งไปเลย ไหนลองกระตาดูกระตาดูเออติดปะนะ ติดปะนะโอ้ แจมแจมนึกว่านำเขากาดับอีกแล้วล่ะ เหนื่อย อ่าวันนี้แค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาตัวเคียวไปเที่ยวกัน บุยบุย